นั่งลงเลยเหรอ
นั่งลงเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องดาวรุ่ง FAMILY นะคะ
อันนี้ปุ้งกีบอก โอแบมนึกว่าปุ้งกีกับปุ้งกี้
อันนี้เราจะทำพิธี
อายก เจ้าภาพค่ะสาธุน้ำกันค่ะสาธุ
อ้าวเจ้าภาพยก
โชว์เลยกับเพิ่นก็ ฮู้คือกันว่ายกคู่ทั้งสี่เนาะหล่อเท่ใจดีมากพ่อโอเล่ขอบคุณหลายๆค่ะ
พ่อโอเล่ก็หันหน้ามา
ขอบคุณ ทำพิธีเส้นกับ
เซ่นไหว้ประกำนะคะ
ให้กับ
ให้ปกปักรักษานะคะ
เฮ็ดอีหยังก็ราบรื่นนะคะ
ทำอะไรก็ให้ราบรื่นราบรื่นเจ้าภาพก็มายก
เงินปังๆคุณเจ้าภาพ สร้าง
ขันห้าให้แล้วนะคะ
แม่ตุ้ยให้ปูเป้มา หมูให้แม่แม่ฟังแน่ขึ้นฮอดมากัน
ทางนั้น
ปูเป้มาหมูให้แม่แม่ฟังหน่อยเร็วสวัสดีคุณแม่
ไปแม่ปูเป้ ไปเว้าให้แม่แม่ฟังในไป
ทางนั้นอัน
แน่
ผม
มาละ
เป็นแดงขับรถมาแน่ว่าล่ะ
ถามมา อันมาจังไดครับมาแบบใดดีมาขี่ช้างบ่ครับมาเก็บติดตัว
ทำไมช้างจับดินแล้วก็ไปหมด
มาทางนี้ลูกเป้
ไปย่าอ้อมดูข้างหน้าเลยไปออกออก
มาคุยกับแม่แม่ก่อน แม่นาง
อย่าอ้อมอย่าอ้อมข้างหน้าอย่าอ้อมข้างหน้า
มันสิเสร็จแล้วเด้อวันนี้มันแล่นต่ำนี่
แม่นาง แม่ยวนสวัสดีคุณแม่แม่ยวนโคราชค่ะคุณแม่
พ่อน้อยก็จะทำพิธีแล้วนะคะ
อยู่บ้าน
อยากได้ช้างตัวเล็กอะ
สวัสดีค่ะ
อยากได้ช้างตัวเล็ก
ซื้อเลย ซื้อเลย อยากได้
ตัวเล็กเอาเล็กแค่ไหน
อยากได้ตัวเล็ก
หนู
เล็กไปห้อยเข้าได้ไหม
มาขี่พ่อเล่บ่ลูก
แบบนั้นเล็กเล็กกว่านี้ก็มีนะ
ฮะแล้ว
ตัว
เล็กกว่านี้
มาทำอะไรในขี่
แค่นี้เอง
ก็มีเพิ่งออกใหม่
พ่อเล่
เพิ่งคลอด
พี่พูดดูคลิปทุกวัน
ฮะ มาเก็บตังค์
เพิ่งคลอดน้อยๆ
โอ้ยตาย
เป็น
ซื้อเลยซื้อ
เลยคุณแม่เอ้ย
เขาเป็นผู้หญิงด้วย
ลูกสาวคอยสิมาเก็บเงินมาสั่น
เอ้าเออพี่พูดหนูลืมบอกตามงบอกว่าช้างมีสามตัว
เก็บอดอกสวรรค์นะ
เออ กูนี่แหละเข้ามา
<laughs> สวัสดีค่ะพี่เป้
ลูกพี่งาม ลูกพี่งามก็เล่นแบบโอ้โห
ก็รู้ความจริงหันมาทางเครื่องเส้นเลยใช่ค่ะคุณแม่ เขาก็มารับเครื่องเส้นเนาะ เขาอ้วนแห้งเขาคือสร้างปลาแล้วค่ะตอนนี้แต่นาง่วงพวกยางไงเลย
ดูพ่อโอเล่ก็โอ้โหอาหารการกินเยอะแยะนะคะ
โมเมนติตกมันอีกสิ
คุณนะ
ไปโทรเลยเนาะแล้วก็มีงานแห่เยอะๆรวยๆเฮงๆนะขอบคุณค่ะ
ถูกใจ ถูกใจอาหารการกินมาก
กินต้นในนี้ด้วยเหรอพี่โอเล่
<laughs> กิน
กิน
โอ้กินกินนี่ไม่กิน
กินหาเรื่องเนาะ
กินต้นดู
ก็หลายเนาะเขากินหลายเนาะก็อยากกินนั่นกินนี่ซะเนาะ
ของกินหลาย
กินทั่วทีบเลยบัดนี้
เผื่อด้วยนะคะ
กินได้เบิด
ด้วยนะคะแนนค่ะโอ้พ่อค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะให้พี่เป้เก็บเผื่อนะคะ เก็บอันดอกสวรรค์นี่ละ พี่งามเต้นแล้ว พี่งามเล่นไม้แล้วค่ะตอนนี้
เดี๋ยวพ่อน้อยทำพิธีก่อนนะคะ
คุณที่อยู่ใส่ต้นก็คือเย็นกินค่ะเย็นเย็นนะ มีร่มแดดเย็นสบายค่ะ แต่ดีหน่อยเนาะอยู่ตรงเนี้ยเขามีร่มให้อยู่นะร่มใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ ก็จะเย็นสบายเนาะ กว้างมากใช่ สวัสดีทุกคนควานเสียงนกฟิล์มไปทางไหนเนาะนี่สวัสดีค่ะพ่อสนใจ
อัน
อ่านควานเสียงนกฟิล์มเล่าสินประกำด้วยค่ะ
ไปอันนั้นแหละครับผมไปจองตั๋วเครื่องบินครับ
จองตั๋วเครื่องบิน
สิไปร้อยเอ็ดครับ
ไปลอยเอ็ดไปเฮ็ดหยังไปไต่ หนูบอก
เมนครับไปต่อไก่ปลาครับ
โตไก่ปลาว่าสัน แม่แม่คนไหนอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจพ่อลูกนะคะพ่อลูกอมหล่อมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาเด้อ มาเด้อไผสิมา
มาเด้อคือลูกหลานคือบ่มา ลูกหลานนอนกันเบิดแล้ว <laughs> ลูกหลาน
สรุปแล้ว
สลบสไลด์กันเบิด
เออกระตื่นแต่ตี 3หมดเนาะ
ตี 3ออกมา
อย่างท้องใบบ่ได้ซื้อท้องใบซื้อข้างคู่ใบ เนี่ยพลายข้างคู่ใบดิ
ว่าอีกตัวหนึ่งงาน เงาไง
อันท้องใบ
อันนี้โอเล
จักปี่แล้วนี่ตัวนี้
ฮะ
จักปีแล้ว
ข้างออกเด็กลักออก ลักออกเมื่อวาน
พี่เป้เสียละแห่งงานหรือพี่เป้น่ารัก
ก็ตกมันไปละนี่
เศร้าแล้วครับ เศร้าเงี้ยใส่บอลแล้วครับ
ฟ้าขนาดว่าเห็นแต่เสียงกับมาแต่ไก่เลย
ไงแล้วเนาะ
นี่เหรอเนาะ
แมนค่ะ แต่เพิ่นบอกว่าเสียงหนอกฟิล์มเนาะ
อันเฮ็ดมา เขาเบิ่งจะกันชุดเจ้าเจ้าเสียขาไปเนาะ
เฮ้ย
ตอนเขาตกมัน
แล้วใครดูน้องคะคุณ
เมนครับ
อยู่ทุ่งหน้าหูกว้างนี่หรอ
ตาคุณยายจ้า
เมนครับผม
คุณตาคุณยายแล้วก็พี่ควานคนหนึ่งเนาะนะคะ
แล้วเจ้าก็ถ่ายคลิปสร้างตัวแม่ตัวหนึ่งไหมเนาะ
เมนครับ
ถ้าเขาไปไก่ปลาให้
ตัวแม่ตัวหนึ่งอยู่ป่าอยู่โคกอ่ะ
ยุโคครับยุโคครับ
เนี่ยที่ใส่อุเล่เจ้ามูทองสร้าง
แม่นบอก
แม่น
แสดงว่า FC ตัวจริงเลย
ยังโคกได้วะ
FC ตัวจริงตัวนี่เนาะ
ป้าน่ะ
มันเป็นหยัง เรื่องเล่านะเรื่องเล่าเรื่องหยังเรื่องเล่า
ต้องเล่าแต่แรก
เบิ่งใน YouTube อ่ะ
นั่นบอกว่าเรื่องเล่าของคลิปนะมันเป็นอย่างก็อย่าง
อันสร้างตัวแม่มันแล่นใส่จะสิว่าเจ้าว่าหามันหามบ่ฟังอ่ะ
โอ้
ว่าเจ้าห้องแซ่มันอยู่นั่นน่ะ
โอ้จัดโอ้นะ
โอ้ย
มันอยากนั่นมันอยาก
ด้วย อุเล่ก็บ่สนใจว่าอยู่
นั่นล่ะมันอยากกินน้ำ สร้างแม่น่ะมันอยากกินน้ำ
น้ำยังล่ะ
นะฮะ น้ำนี่แม่น้ำมูลนี่แม่ น้ำขวดนี่แม่น้ำเย็นๆนี่แม่ โอเล่ก็เลยว่าบ่มีให้ดอกน้ำบ่เย็นไปกินที่วัดพุ่น <laughs> ตกห้วย
คอมเมนต์
ตักเม่น
ไอ้ก่อน
บ้านนี้เขาพูดลาวกันบอก
มีตัวแม่บ่นี่
บางแม่น่ะที่แม่น่ะจ้ะ
ตัวแม่ก็มีเนาะ
แบบไหนครับ
ตัวแม่ไหม
ตอนนี้หรือว่าอยู่ใส่
ตัวแม่มันออกลูกแล้ว
ตอนนี้บ่ฮอตอนนี้หรือตอนไหน
ตัวแม่มันจะเกิด
ตอนนี้ที่
ลูกมันตัวผู้หรือตัวเมียพี่
ว่าตัวแม่มากกว่า เมื่อของน้ำโชคไว้
โอ้เอาตัวแม่มานะ
ไปแห่ที่ไหนคร
ตัวแม่แม่มันหรือลูกมันั
บ
แม่มัน
สวัสดีพี่วิทยา
แม่มันออกลูกดี
แม่มัน
แห่ที่โคราชค่ะอยู่ที่อำเภอไผ่ดาวนะคะ บ้าน
เอาตัวได้ทับเอาบักกุเล
งานแรกเลยค่ะเพราะว่าเพิ่งหายจากอาการป่วย
อ้าวทำพิธีแล้วนะคะ
นะคะน้อยเจ้าทำเด็กผม
เออนี่
เขาก็บอกว่าเขาเบิ่งคลิปโอเล่
จะนั่ง มีกลุ่มนี้เด้ อจะป่าจะเขาจะห้วย
ค่ะเป็นคน
น้องทองบึงเอ้ยนี่
บึง
ขอเปิดทางยางให้ด้วยครับเด้อลูกหลานมาเฮ็ด
เขียนว่ายิบไปกินสิ่งนี้ตัวน้องสิ่งนั้นเขาจะว่า
งานบวชครับ
ภูมิใจที่เจ้าทานเนาะ
อีหลีตาย
ความรักษา
เจ้าห้วยเจ้าน้องห้องบึงกันดีเด้
เขียนว่าไปยิบกินสิ่งหนึ่ง
อ
และคงยืน
หนึ่งย่างกระบาดเลยกับบู
เจ้าบ้าน พ่อปู่
เนี่ยมึงกินอ่ะบอกเขียนว่า
ทางบ้านน้องตาดไงก็ดีครับผมลูกหลานขอเปิดทางยางเด้อ ตลอดปลอดภัยครับผมราบรื่นงานไปทางใดก็ราบรื่นครับมีแต่อัน อยากป่วยๆนะครับผมงานก็ป่วยๆโอ้ผลไม้หลักใหม่มากทุกคนเด้อน้องอย่างกินทองกันเจ้าเด้อ ตามแต่งชื่อเจียวเจ้าเนาะเจ้าเจียวเจ้าโอ้ย เจ้าที่เจียวแล้วก็เจ้ากระลอยเจ้าเขาแต่งชื่อเจียวเจ้าเด้อนี่
มันเห็น
ดูทำเป็นฟัน เป็น
คน
ยังให้ทั้งดูถึงเนื้อ
ก็กระโดด
ดูยงผลไม้หลักไม้เปี้ยเลยนี่
มึงบอกคนนี้
ตามมาเพื่อนมาตามมาตั้งร่วมเออนี่ เราทำเรื่องก็จำก็เป็น
ว่าตัวนี้ นี่มึงเรียนแน่นอน เรียนมาหาคนแบบทำอะไรเลยกับเขา
ใช่จริงเลยจริงเลยเนาะ
มัน
เจ้าที่เจมก็ได้นี่
แต่ตอนลงรถขึ้นนะลง ลงอยู่นะเฮียไม่ถูก
จากมาแล้วก็
ลงปับ
โดยเสียเสียส่งเจ้าเลยพระ
ลงตัวหน่อยตัวนี้เท่ลง
ออกกับพระเรา
เรียนมาเรียนมา
เอาเอ็มละเอ็มเอ็มละเอ็ม
เท่เอาเขานั้นคำ
เรื่องมาเจอเกมเรื่องขึ้น
ฟาดฟาดมาอะไร
ลงมันวัน โอ้ไปตู้ เกือบหลอกไปนี่
ไม่มา ดูเหี่ยวสิ ห่วงขาขึ้นง่วงขึ้น ดัง
อะไรอ่ะ
ทำเสียง
ก็แม่ตื่นเต้นเลยคุณแม่
ที่เห็นน่ะ
ยัง
ต่างตื่นเต้นกัน
เขามักจังสั่นเลย
ฟังก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
มาแยกมาเจอ
ตัวผู้ไม่ใช่ตัวเมีย
ก็ลงเด็ก
ตัวนั้นมันเขียนว่ากับตัวน้อยหน่อย
สวยเนาะ
มันน่ารักกับ
งามันสวยอ่ะ
ตอนนี้พ่อน้อยก็ทำพิธีอยู่นะคะ เซ่นไหว้ประกำช้างนะคะ ให้ปกปักรักษานะคะ
เด้อนี่ ไปกันเด้อ เด้อ เจ้า
ฉันงานเหยียบเงา
เจ้า เจ้าเรือก็เดินทางก็ต้องปลอดภัยนี่ ต้องคุยกันเย็นเว้ย โอ้ แม่เอ้ย โอ้ย สุดตั้งเงินทองนี่
ตอนนี้พ่อน้อยก็ทำพิธีอยู่ พี่งามก็กินแบบสบายใจ พ่อโอเล่ก็นั่งรถมาไกลก็ได้พักกันก่อนนะคะ ก็จะเริ่มแห่กันบ่ายโมงนะคะ ดูพ่อโอเล่รู้สึกว่าเหนื่อยกับการเดินทางมาเนาะ ก็ให้พักกันก่อนเนาะ ตอนนี้พ่อน้อยก็ทำพิธีไหว้พระครูประกำนะคะ ให้ปกปักรักษา ให้แห่งานสำเร็จไปรุ่ล่วงด้วยดีนะคะ ให้ปลอดภัยทั้งคนทั้งช้างนะคะ ทั้งเจ้าภาพ ขอให้จงเจริญจงเจริญนะคะ อาหารการกินก็เพียบพร้อมนะคะ เอามาต้อนรับชาวช้างกันนะคะ พ่อน้อยก็มาด้วยกันหลายชีวิตนะคะ 11 ชีวิตด้วยกันนะคะ บางคนก็พากันไปนอนแล้ว พ่อพลก็ไปนอน โชเฟอร์ไปนอนหมดแล้วนะ นอนนู่นแหละ ใต้ร่มไม้กันหมด โอเล่ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องดาวรุ่ง FAMILY ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ